ออกมาทุ่ง โอ้ย จะแม่นออนซอน อันบรรยากาศหม่องนี้งามงามค่ะพี่น้อง ทุ่งข้าวสาลี มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีมาเลาะเก็บผักป่าอีกแล้วจ้า อย่าลืม โอ้ย อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ฤดูผักป่าก็หาเก็บผักป่าแล้วเนาะจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มาเด้อพี่น้องเอฟซีเก็บผักป่านำกัน อันนี้จะเป็นผักคาดามีนนะจ้านี่ ผักคาดามีนนี่รสชาติเขาจะคล้ายๆ ผักกาดน้อย ผักกาดฮีนบ้านเฮานะจ้ะเนาะ กลิ่นเขาก็จะคือกันเลยจ้ะ นี่เฮากินได้ทั้งสุกทั้งสดเด้อจ้ะ
ถ้าเอฟซีอยากเก็บเด้อค่ะ ป้ายุขึ้นชื่อเทิงภาษาเยอรมัน เทิงภาษาอังกฤษให้นะจ๊ะ แล้วก็เข้าไปศึกษาในกูเกิลก่อนก็ได้เด้อค่ะ ก่อนสิเก็บกิน เพราะว่าเก็บผักป่ากินนี่เฮาก็ต้องศึกษาก่อนเนาะจ้ะ ก่อนป้ายุสิมาเก็บผักป่ากินเนี่ยก็คือศึกษามาดีแล้วก่อนเนาะจ้ะ จั่งค่อยมาเก็บกินจ้ะ
อันนี้จะเป็นผักฟันสิงโตจ้ะ ผักฟันสิงโตนี่ถ้าเฮากินต้นอ่อนๆ เนาะจ้ะ เขาจะบ่มีความขมนะจ้ะ เห็นบ่ อ่อนๆ เนาะจ้ะนี่ แต่ถ้าใบแก่นี่เขาจะขม เฮาไปแกงแทนผักขี้เหล็กได้จ้ะ เอาไปทำแกงอ่อมหวานอร่อยจ้ะนี่ โอ้ รากขาวจั๊วะเลยจ้ะ ผักฟันสิงโตอ่อนๆ นะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นผักฟันสิงโตเด้อจ้ะนี่ อันนี้ผักหูแมวจ้ะ ผักหูแมวนี่ดอกเขาจะสีเหลืองๆ นะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ผักหูแมวจ้ะนี่ งามบ่พี่น้อง โอ้ย ยอดมันงามเลยจ้ะ ปื๊ด มาห่อหอมป่าอีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวสิขุดเบิ่ง เบิ่งหัว ว่าเขาลงหัวไปเนาะจ้ะ ห่อหอมป่า โอ้ เบิ่งพี่น้อง นี่หัวหอมป่าจ้ะ นี่กำลังสิลงหัวแบบนี้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ขาวๆ เนาะจ้ะ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆ นี่กำลังสิลงหัว ถ้าเขาลงหัวจังซี่เนาะจ้ะ เฮาเอาไปดองได้เด้อจ้ะ ไปดองได้แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้สิเอาไปปลูก อุ้ย ดีใจแฮงมาพ้อหอมป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่ง เอาไปทำแกงอ่อมเนาะจ้ะ หรือว่าป้ายุเอาไปหมกใส่ปลาหรือหมกเห็ดไหมคะพี่น้องนี่ หอมป่าก็คือต้นหอมล่ะจ้าเนาะ เอาไปคั้นส้มก็ได้จ้ะ เก็บมาเมื่อวานนี่ก็คั้นส้มกินจ้ะเมื่อวานนี่ เก็บไปไว้ถ้ากินจ้ะพี่น้อง บ่ว่าผักป่านี่ นี่เดี๋ยวจักหน่อยก็จั่งใดล่ะ เขาขึ้นมาแล้วมันก็หมดฤดูของเขาเนาะจ้ะ นี่เราก็ต้องเก็บไปกินก่อนเขาสิแก่ ผักขึ้นตามธรรมชาติเด้อจ้ะเด้อ บ่มีผู้ใดปลูกไว้เด้นี่จ้ะ เก็บไปไว้ถ้าใส่ลาบใส่ก้อยมื้อนั้นล่ะจ้ะ ได้หมดสารพัดจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เฮาบ่ต้องได้ซื้อผัก โอ้ย อยู่เมืองนอกนี่ อยู่ชนบทก็จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะ เก็บผักป่ากินตามฤดู ไอ้เห็ดฤดูหน้าหนาวก็หมดแล้ว บัดนี้ก็สิเข้าเห็ดช่วงฤดูหน้าร้อนนี่จ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แล้วก็แตกออกมาอีกจ้ะ เฮาบ่ขุดหัวเขาไปนำนี่ เขาก็ปีหน้าเฮาก็ได้เก็บกินคือเก่าจ้ะ ปีหน้าเนาะ เอาไปจั่งซี้ ป้ายุก็สิไปคัดอยู่บ้านนั่นล่ะจ้ะนี่ สิขุดอันต้นนี้ให้เบิ่งจ้ะ ว่าหัวเขาสิใหญ่บ่ อันนี้ต้นอวบ เสียมก็บ่ได้เอามาจ้ะพี่น้อง มีดก็บ่เป็นหยังนะจ้ะ นั่น อุ้ย นี่ค่ะ เขาก็ต้นใหญ่นี่ หัวเขาก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง น่ะ เห็นบ่จ้ะ ไปดองได้จ้ะ นี่ เบิ่งขุดเบิ่งต้นนี้อีกพี่น้อง เอาหัวเขาไปกิน โอ้ย เอาหัวไปแกงอ่อม คือสิหวานเนาะพี่น้องเนาะ คือสิหวานคือหัวหอมแหมจ้ะ โอ้โห พุ้นน่ะ โอ้ เขาอยู่ลึกเลยจ้ะนี่ เขาลึกเลย ไปอยู่ ลำต้นใหญ่ๆ หัวสิใหญ่ขนาดไหน โอ้ อันนี้เขายังบ่ทันได้ลงหัวเต็มที่เด้อจ้ะนี่ คือยังต้นอ่อนอยู่นะ ก็คือถ้าเขาลงหัวเต็มที่ก็คือลำต้นเขานี่ก็คือต้องแห้งนะ คือต้นหอมเฮานั่นล่ะจ้ะเนาะ ลำต้นเขาก็ต้องเหี่ยวแห้งนะจ๊ะ เขาถึงจะลงหัวเต็มที่ อันนี้ขุดให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งนะจ๊ะ มีเอฟซีเพิ่นอยากเห็นเนาะ หัวกระเทียมป่าเป็นจั่งใด หัวหอมเป็นจั่งใดนะจ๊ะ มื้อนี้เลาะทุ่งหาเก็บผักไปทำแกงอ่อม อู้ ได้เทิงอันใบหอมต้นหอมเนาะจ้ะ โอ้ ตะกร้าก็เอามา ออกมาเก็บผักหอมอีกแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน ได้ผักหอมจ้า คุณนะ พอแล้ววันนี้ไปหาเก็บผักไปหาเงินเนาะจ้า มาพ้อแล้วพี่น้องเยอะเลย เบิ่ง ต้นในนี้เขาจะออกเป็นกอเป็นพุ่มเด้อจ้านี่ ต้นเขาสิบ่สูงดอกจ้านี่ เนี่ยเป็นพุ่มจังซี่เนาะจ้ะ งามเลยจ้ะ อันนี้ขึ้นต้นแก่เลยจ้ะ เอาต้นอ่อนๆ พี่น้อง หาเลือกเอาต้นอ่อนๆ จ้ะ เอายอดอ่อนๆ ไปแกงอ่อม ปาด พุ่มนี่ไหมพี่น้อง ยังไงเลย งาม ได้ทั้งผักอัน เบิ่ง ผักกาดหอมค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เบิ่ง งามๆ เลยจ้ะ อู้ ได้ผักหยังก็เอาหมดอะเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าผักป่าเนาะจ้ะ เก็บไปกินก่อนเขาสิแก่จ้ะพี่น้องเนี่ย ผักอันนี้ก็ไปเฮ็ดสลัดเนาะจ้ะ กินสดก็แซ่บเด้อจ้ะนี่ อันนี้จะเป็นหญ้าเอ็นยืดจ้ะนี่ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้จ้ะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนี่ก็จะใบมนๆ เนาะจ้ะ นี่ผักหูแมว โอ้ ได้ทั้งผักหูแมวนี่ ทำแกงอ่อม เวลาเขาออกดอกนี่งามๆ ดอกเขาสีเหลืองๆ นะจ๊ะ ผักกาดป่าพี่น้องเบิ่ง เนี่ย แต่เขาต้นใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ต้นงามนะพุ้นนะ เขาโตขนาดนี้เด้จ้าพุ้นนะ โอ้ย อยากได้ส่ำรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องงามบ่ พุ้นน่ะ ใบใหญ่ๆ ดูพี่น้องเอ้ย หลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเขายังต้นน้อยอยู่ ถ้าอยากได้รุ่นจั่งซี้นะพี่น้อง งามๆ จั่งซี้จ้ะ
พอแล้วค่ะพี่น้อง มาเก็บผักมื้อนี้ก็หมานคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ได้ผักตั้ง โอ้ หลายชนิดเลยจ้า ผักป่ากินได้ ผักที่เก็บนี่ก็กินได้ทุกชนิดเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้หมานทั้งผักหอมป่าเนาะจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้อง เข้าบ้านแล้ว ผักทั้งหมดนี่ป้ายุก็สิเอาไปไว้ถ้าทำแกงอ่อมเนาะจ้า ทำได้หลายเมนูนะคะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้าเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศหม่องมาเก็บผักป่าค่ะพี่น้อง เขียวๆ นี่ก็จะเป็นข้าวสาลีจ้า